สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อีฟจะมาทำ how to คือวันนี้บอกก่อนเลยว่าได้กล่องนี้มาจากบ้าน Jeban อีกแล้วค่ะ เป็นกล่องที่2 คือเป็นกล่อง Gift Box ค่ะ ก็คือในกล่อง Gift Box อ่ะกลับหัว กล่อง Gift Box กล่องนี้นะคะ กล่องที่2นี้ที่ได้มาจะมี2อย่างก็คืออย่างแรกเป็นลิปสติกค่ะ สีแดง อันนี้เปิดให้ดู แดงสดมาก แดงอย่างที่ทาอยู่ กับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอันนี้ค่ะ เป็น pencil eye เอาไว้เขียนตาค่ะ ก็คือใน gift box กล่องที่2เนี่ยมีคำท้ามาด้วยอีกแล้วค่ะ เป็นในลุคของความชุ่มฉ่ำอีกก็เลยจะมาทำ how to ที่แบบว่า อากาศดีฝนตกแล้วแบบ มันชุ่มฉ่ำจริงๆ จนเราแบบอยากนอนต่อค่ะ แต่แบบ อยู่ๆก็ต้องตื่นขึ้นมาเพื่อไปทำงาน แล้วเรามีเวลาน้อยมากในการแต่งหน้าออกไปทำงาน หรือว่าออกไปข้างนอกแบบ ก็เลยจะมาทำเป็น how to everyday look สวยท้าฝน ง่ายๆใน 5 นาทีนะคะ ไปดูกันเลย ขั้นแรกนะคะใช้ตัว BB ครีมนะคะ Super Cover อันนี้จะเป็นของ Maybelline นะคะ ตัวนี้จะเป็น ครีมกันแดดผสมกับ BB เลยอีจะใช้ในวันที่ เหมือนแบบว่าไม่ต้องการลงรองพื้นหนามากอะค่ะ ตัวนี้ก็คือผสมกันไปเลยแล้วลงรอบเดียวเลย ป้ายไปให้ทั่วด้วยความเร็วสูง ไม่ทัน อย่าลืมลงคอด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้าวอก เดี๋ยวเครื่องสำอางที่ใช้กับ รายละเอียดต่างๆ อีกจะบอกรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปอีกทีนะคะ ตอนที่จบคลิปแล้ว หลังจากลงรองพื้นและครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงแป้งกันค่ะต่อ ตัวนี้จะเป็นแป้งของศรีจันทร์ค่ะ จะเป็นแป้งโปร่งแสง ซึ่งตัวนี้จะเหมาะกับวันที่แบบเราไม่อยากให้หน้าหนักเกินไปนะคะ จะคุมมันได้ดีมากเหมาะสำหรับอากาศเมืองไทยเลยค่ะ ลงให้ทั่วพอหน้าไม่มันนะคะ เพราะว่าอากาศเมืองไทยค่อนข้างร้อนเลยไม่ชอบให้หน้าเหนียวก็เลยจะลงแป้งโปร่งแสงทุกครั้งเวลาที่แต่งหน้า ไม่งั้นหน้ามันจะเหนียวเกินไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วย เขียนคิ้วนะคะ ใช้เป็นของอันนี้ค่ะ ของ Mistine Brows'Secret Compact นะคะ จะใช้อีจะจิ้มไปที่ หลุมกลางค่ะ เพราะว่าอันนี้แล้วแต่สีผมของแต่ละคนด้วย แต่สีผมอีจะเป็นสีผมน้ำตาล เข้มไม่อ่อนมาก เป็นการเขียนคิ้วด้วยความเร็วสูง เขียนไปตามกรอบคิ้วเลยค่ะ เสร็จแล้วใช้ตัวเดิมใช้อันเดิมนี่แหละค่ะ จิ้มที่อันแรกเพื่อไฮไลท์กรอบหน้า นิดนึง เห็นไหมจะทันไหมไฮไลท์ดังด้วย
ซึ่งนี่แหละครับก็ ผมให้ความสำคัญมากมันเพราะผมใช้มัน ไปทุกวัน
ส่วนตานะคะจะใช้ตัวนี้เป็น pencil สีน้ำตาลอ่อนที่ได้มาจากทางบ้าน Jeban ค่ะ
ชอบที่สุดนะคะเพราะผิวสวย
เขียนลงไป
ต้องบอกก่อนว่าฉันเป็นคนชอบใส่
ข้างบนตาทั้งสองข้าง
ว่ามัน flexible แล้วก็เหมาะกับอากาศของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขาผิวจะมั่นใจ
เสร็จแล้วก็ใช้อีกข้างหนึ่งจะมีตัวเบนอยู่นะคะ
ดูแลผิวของเราค่ะอย่างเช่นออกกำลังกายกินน้ำเยอะๆแล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ
ก็เลือกที่จะใช้
ก็คือเบนให้สีมัน กลืนกันไปกับตา
นะคะ
ลุคนี้นะคะเป็นลุคง่ายๆที่เหมาะจะแต่งเป็น everyday look จะแบบนักศึกษาแต่งไปเรียนก็ได้ แต่งได้ทุกวันเลยค่ะ
กลางวันก็แต่งหน้าแต่พอกลับบ้านเนี่ย ครีมล้างหน้า
ลงมาข้างล่างนิดนึง
ด้วยเจลล้างหน้า
เดี๋ยวปรับต่อข้างล่างนิดนึง
ก่อนนอนเนี่ยก็ต้องทาเซรั่มเพื่อ แล้วพอทำงานในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก่อนออกจากบ้านก็จะทาเซรั่มครับก็ครีมเองครับ SPF 30เพื่อป้องกัน
เสร็จแล้วใช้มาสคาร่านะคะ เป็นของอันนี้เป็นของ Revolving ตัวนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าใช้มาสคาร่าของอะไร เพราะอีเป็นคนไม่ค่อยติดขนตา แต่ใช้เป็นการปัดขนตาแทน จะใช้ตัวนี้ตัวเดียว ซึ่งแบบโอเคเลย ขนตาแบบ เด้งขึ้นมาเลย ปัดทั้งบนและล่างเลยนะคะ อีกทีละกันนะ เหลืออีก5 นาทีแล้ว เสร็จแล้ว ขั้นตอนเหลือ ขั้นตอนต่อไปปัดแก้มนิดนึงสีชมพูเป็นสีประมาณนี้นะคะ อันนี้ได้มาจากกล่อง gift box กล่องแรก ส่วนกล่อง ให้เห็นเป็นอ่อนๆใสๆ เสร็จแล้วนะคะ ลิปจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Wonder Forest ตัวนี้ได้มาจาก gift box เหมือนกัน gift box ของกล่องที่2ในลุคชุ่มฉ่ำนี้ โมลา โอ้มายา น้องได้บันท่อนดำน้ำเอา เสร็จแล้วเป็นลุคที่ไวและง่ายมาก เดี๋ยวขอแก้ผมก่อน ใช้เวลาแค่ประมาณ6 นาทีกว่าๆ เสร็จแล้วนะคะกับลุคนี้เป็นลุคที่แบบว่าเป็น everyday look ง่ายๆที่สามารถแต่งกันได้ แต่งตามได้ง่ายๆที่แบบว่าสมมติว่าเราแต่งแบบไม่มีเวลาแต่งตาเยอะๆเราสามารถแบบแซบด้วยการเพิ่มสีปากอันเดียวคืออยู่เลยค่ะ